นี่ครับทุกคนสวัสดีครับ ผมอยู่กับ Grow a Garden อีกแล้วนะทุกคนผม Singleplayer นะครับผมนี่ฮะตอนนี้ก็ระบบ Trading Update ก็จะมาแล้วนะผมเป็นการแลกเปลี่ยนแบบใหม่ที่จะปลอดภัยขึ้นนะฮะก็คือมันจะเป็นแบบว่าหน้าต่าง ยู ไอ Trading มาเลยนะครับก็ดีขึ้นเลยนะฮะก็จะมาในวันที่สองนะเวลาสามทุ่มนะครับก็คืออีกสองวันนะจากวันที่คลิปนี้ลงนะครับทุกคนโอ้โหคือแบบดีมากๆเลยนะเด็กๆโดนเกลียนกันเยอะมากนะคือแบบมีแต่คนบอกพี่ครับผมโดนเกลียนพี่ครับผมแบบแมลงปอผมหายไปแบบมันเอาของผมไปมันไม่ให้ผมคืนมาแบบ เต็มเลยนะผมแต่ละคนก็โดนเกลียนกันนัวๆนะฮะแต่เชื่อไหมทุกคน ต่อให้มีเทรดมาใช่ไหมก็ยังจะมีคนโดนเกลียนอยู่ดีนะเพราะว่ามันมี game หนึ่งที่ชื่อว่า game อะไรนะ Toilet Tower Defense นี่แหละนะก็คือ เออก็ยังมีคนโดนเกลียนอยู่ไม่รู้ว่ามันเกลียนได้ยังไงนะคือแบบยุติธรรมขนาดนี้ยังโดนเกลียนได้มันยังไอ้พวกมิจฉาชีพนี่มันก็หาวิธีจริงๆนะที่จะเกลียนคนได้นะผมแล้วก็เด็กๆก็อย่าไปเทรดมั่วซั่วแล้วกันนะครับก็โอเคเดี๋ยวไปดูภายใน game ก่อนว่าตอนนี้มีอะไรทำบ้างตอนนี้นะปัจจุบันนี้นะ นี่นะครับภายใน game นะผมก็ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วนะก็คือแค่ไลฟ์สดแจกของคนดูเฉยๆนะเพราะว่าไม่มีอะไรให้ทำเท่าไหร่แล้วนะครับโอเคครับก็กิจกรรมนี้นะก็คือมันจะมีตรงนี้เพิ่มมานะครับผมอ่าเป็นเอ่อให้ให้ของไปเรื่อยจะได้ของตามนี้เดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ จะให้ของตามนี้นะผมเป็นเซนเอกอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ผมไม่ได้ทำนะเพราะผมขี้เกียจทำนะผมรู้สึกว่าเสียเวลาชีวิตผมมากเลยนะก็เลยไม่ได้ทำนะฮะโอเคครับ ต่อไปตรงนี้นะฮะก็คือนี่ฮะเอาเอ่อผลที่ติดคอรับกับติดทานทานคิวนะทุกคนเอามาใส่ตรงนี้นะฮะก็จะมีโอกาสได้คิสเนะซึ่งผมก็ได้มาแล้วนะก็คือเอ่อเมนูเกะได้มาแล้วดีเซนได้มาแล้วโคนามะได้มาแล้วนะลักกี้แมนบูได้มาแล้วนะผมเอ่อคิสเนะได้มาแล้วนะครับผมแต่ขาดแค่ทานควายบูมนะก็คือตอนแรกผมก็คิดว่าผมจะทำดีไหมเนาะผม จะทำดีไหมนะผมรู้สึกแบบ ผมรู้สึกว่าผม ไม่อยากทำเลยนะมันเสียเวลาชีวิตนะผมก็เลยคิดว่าไม่ทำดีกว่าก็คือปล่อยไปนะก็คือพลาดก็พลาดไปนะเพราะว่าสุดท้ายแล้วถ้าเกิดเราแบบ โลภไปก็เท่านั้นนะทุกคนมันเป็นแค่ภาพมายามันหลอกลวงเราอะทุกคนเดี๋ยวมันก็มีของใหม่มาไม่จบไม่สิ้นนะถ้าเกิดเราต้องตามหาให้ครบทุกอย่างมันก็โอ้โหชีวิตนี่ไม่มีความสุขเลยนะเพราะผมแบบผมมีช่วงนี้ผมติดมากๆคือเล่นยาวๆเลยแบบเครียดอะมันคือต้องได้ทุกอย่างที่ขวางหน้าคือแล้วมันเครียดจริงๆนะผมก็เลยไม่ทำแล้วก็คือปล่อยไปเลยนะปล่อยจอยแล้วนะก็คือมันสบายใจขึ้นนะทุกคนส่วนตรงนี้ก็ได้แล้วเซนซีก็ได้แล้วนะครับผมในในแพ็กเซนซีก็ได้ทุกแพ็กแล้วนะครับผมในไข่ก็ไข่นี้ก็ได้ทุกตัวแล้วยกเว้น ทีเซเนะร่างแดงนะครับเดี๋ยวค่อยไปหาเอานะฮอตสปริงก็ได้แล้วนะผมเซนแซนก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วเซนแฟนก็ได้แล้วอันนี้ก็ได้แล้วนะฮะอันนี้ก็รีวิวไปแล้วอันนี้ก็รีวิวไปแล้วนะครับผมอันนี้ก็ได้แล้วนะครับอันนี้ก็ได้ไปแล้วนะฮะอันนี้ก็ได้ไปแล้วรีวิวไปแล้วด้วยนะฮะได้หมดแล้วนะในในแถบนี้ก็ได้หมดแล้วนะครับทุกคนอ่าส่วนตรงนี้ก็เป็นต้นไม้ที่จะทำให้เราผลิตอันนี้เรื่อยๆนะเขาเรียกอะไรนะ เอ่อ ใส่ของลงไปที่มันติดทานกิวนะแล้วมันก็จะได้ของมานะครับซึ่งก็โอเคตรงนี้ก็ใครทำก็ทำไปนะส่วนตัวผมไม่ได้ค่อยทำแล้วตอนนี้นะครับส่วนตรงนี้นะก็คือที่ที่ทุกคนน่าจะทำบ่อยที่สุดนะเพราะมันปั๊มได้เยอะที่สุดนะครับโอเครวมๆก็คือประมาณนี้นะมีอะไรใหม่ๆมาให้ให้ทำเต็มเลยนะทุกคนแต่ส่วนตัวผมคิดว่าผมพักแล้วผมพอแล้วนะเพราะว่าเดี๋ยวอัปเดตใหม่มามันก็จะมีนู่นมีนี่มีนั่นผมก็จะรู้สึกอึดอัดอีกนะพอเล่นมากๆมันอึดอัดใน game นี้นะมันแบบเหมือนเราอยากเล่นทุกอย่างมันเราตกอยู่ในความโลภทุกคนเราโดนเราโดนภาพมายามันหลอกลวงอ่ะเออคือแบบมันหลอกเราอะมันหลอกเราให้เราแบบอยากได้นู่นอยากได้นี่แล้วเราจะหมกมุ่นกับมันอะ แล้วเราก็จะไปไหนไม่ได้เพราะเราอยากจะทำจะทำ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 มันเหมือนมันหลอกเราแบบ ทำให้เราแบบไม่มีเวลา ที่แบบแท้จริงเลยมัน แบบตอนผมนอนใช่ไหมผมก็คิดถึงมันแบบโอ้ต้องทำให้ได้ต้องอยู่ให้แบบเขาเรียกมันมันหมกมุ่นเกินไปนะทุกคนเพราะงั้นถ้าเกิดใครเป็นอย่างนี้ก็ควรควรเลิกเล่นเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นสักพักหนึ่งก่อนนะทุกคนเพราะว่ามันอันตรายนะมันทำให้เราแบบเหมือนเข้าไปทำจิตใจเราทุกคนเออผมโดนแล้วผมโดนแล้ว <laughs> นะทุกคนนี่ฮะก็โดยรวมก็คือมาบ่นแหละคลิปเนี้ยนะไม่ได้มาอะไรหรอกนะมาบ่นก็ปกตินะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าผมมีอะไรบ้างนะปัจจุบันนี้ก็ผมใช้เป็น เออนี่ครับผมเป็นปลาหมึกในการฟาร์มให้ทุกคนนะแล้วก็แรคคูนในการฟาร์มให้ทุกคนนะครับก็จะมีหมึกยักษ์ตัวหนึ่ง หมึกยักษ์ผมอยู่ไหนวะหมึกยักษ์ หมึกยักษ์ผมหายไปไหน แป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน เอ๊ะหมึกยักษ์ผมหายเหรอ มิมิก หมึกยักษ์อยู่ไหนวะ อ่านี่หมึกยักษ์อยู่นี่ไม่ได้เอามาใช้เหรอโอเคเดี๋ยวหมึกยักษ์มาใช้นะครับ ก็เอาออกไป ตัวไหนออกไปดี อืม ตัวนี้แล้วกันครับ <coughs> ผมก็ใช้หมึกยักษ์นะในการช่วยฟาร์มตลอดนะฮะ นี่ครับได้มาใหม่นะเพิ่งได้มาใหม่เลยนะครับ ฟาร์มก็ใช้เวลาสิบห้านาทีในการฟาร์มก็ถือว่าเท่ากับ ก็ถือว่านานนานไหมก็ถือว่าไม่นานเท่าไหร่นะถือว่าไวกว่าปกตินะครับไวกว่าตัวปกติเยอะนะ ตัวปกติเท่าไหร่ดูกัน ตัวปกติสิบแปดนาทีก็โอเคอยู่มันอยู่ที่เวลด้วยนะฮะ นี่ฮะก็ปล่อยมันฟาร์มไปครับ มันก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆนะฮะ อ่า นี่แหละแล้วก็ส่วนจิ้งจอกที่ผมบอกมีกี่ตัวเดี๋ยวให้ดูผมมีเยอะมากครับนี่ครับผมมีสอง สี่ หก แปด สิบมีสิบสองตัวครับทุกคนก็คือมีเยอะมากนะสำหรับจิ้งจอกนะก็คือเยอะมากเลยนะเพราะว่าเพื่อนผมให้มานะครับเพื่อนผมเขาฟาร์มเก่งมากเลยนะครับเขาก็ให้มานะฮะ เออแต่จะว่าไปนี่ ทุกวันนะที่ผมทำก็คือตื่นมาก็จะมาดูนะว่าได้ผลเยอะแค่ไหนนะครับผมก็จะเอาผลเนี้ยเนี่ยไปแจกคนดูนะก็คือโดยการที่กดติ๊กไว้ก่อนนะ กดติ๊กเดี๋ยวทำให้ดูนะทุกวันผมทำอะไรบ้างนะก็คือติ๊กติ๊กติ๊กอย่างเงี้ยไปนะครับ ติ๊กไปปุ๊บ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 ติ๊กผลไหนที่มันไม่ติดหัวใจนะเพราะว่าเพื่อป้องกันเผื่อกดขายนะฮะ ผมก็จะติ๊กไป โอเค ติ๊กไปเรื่อยๆนะครับ อ่านี่ฮะ ติ๊กไปปุ๊บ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  พยายามติ๊กให้ครบทุกอันนะครับ โอเคนี่ฮะ <coughs> ผมก็จะติ๊กอย่างนี้ อ่ากดไปปึ๊บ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  <coughs> แล้วก็ กดนี้เรื่อยๆอ่าเนี่ยผมก็นั่งทำอย่างนี้ทุกวันนะในทุกวันที่ผมทำนะครับ ก็คือ ทำไปอย่างนี้เรื่อยๆเลยนะฮะ ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่นะฮะ กดไปปึ๊บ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  อ่า โอเคติ๊กไปนะครับ อ่าโอเค ปึ๊บ โอเคนี่ครับ ผมก็ติ๊กไปอย่างนี้แหละครับไม่ได้ทำอะไรชีวิตไม่ทำอะไรเลยฮะก็คือวันเช้าวันตื่นขึ้นมาก็นั่งติ๊กนะครับติ๊กผลไปอันไหนที่อันไหนที่คิดว่าขี้เกียจติ๊กแล้วผมก็จะปล่อยไปเลยแล้วผมก็จะเอาไปตรงนี้ฮะ เอามาใส่ย่อยตรงนี้เลยนะเพราะว่าบางทีก็มีบางอันที่ไม่เผลอติ๊กบ้างนะอันบางอันก็ไม่ได้ติ๊กนะก็ผมก็จะเอามาย่อยตรงนี้เพื่อที่จะมาซื้อกล่องนะครับ กล่องนี้ผมให้ดูนะ ผมไม่ได้ใส่ตรงนี้แล้วนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจใส่แล้วนะ เห็นไหมว่าจะมีผลที่มันลงเหลืออยู่สิบสี่อันจะได้มานะครับ คะแนนมา ผมก็จะมาเปิดตรงนี้ดูปุ๊บ แล้วผมก็จะนี่ฮะ เล็งที่กล่องนี้ครับผมเซ็นว่าผมอยากได้อะไรครับ ผมอยากได้นี่ครับผมทุกคนนี่ ผมอยากได้เซนบอลนี่ครับ คือผมอยากได้มากนะฮะเซนบอล เซน waterfall เนี่ยฮะอยากได้มากๆเลยนะครับ อันนี้คืออยากได้มาก ไม่ได้สักทีเลยนะ ก็คือผมก็จะคอยแบบ restock ไปเรื่อยๆนะ หาไปเรื่อยๆจนกว่าจะเจอนะครับ ไม่เอาอย่างอื่นเลยนะครับ เอาแค่นี้อย่างเดียวนะครับ ก็จะใช้เงินเยอะหน่อย restock นะครับ แต่ผมก็เป็นระดับหัวหัวจ่ายแล้วอุ้ยคนนี้มีนี่ด้วย raccoon rainbow ด้วย ไม่ธรรมดานะครับ โหรีไม่เจอสักทีเลยเนี่ย ไม่เจออ่ะ เกินไปเกินไป ไม่เกินไป เกินไป เกินไปครับคุณนี่มาแล้วหนึ่งอันนี่ฮะ ผมไปไล่ซื้อไปนะ ไล่เก็บไปนะครับ นี่คือข้อเสียของการรีนะก็คือมันไม่ได้สักทีเลยนะ แย่มากเลยนะครับ ผมก็รีอย่างนี้ไปเรื่อยนะฮะ เพื่อที่จะได้กล่องนะครับ เปลืองตังค์ไหมล่ะ เปลืองจริงครับ กว่าจะได้มาแต่ละบาทนะ ต้องมานั่งรีเพื่อหากล่องอย่างนี้เนี่ย เดี๋ยวก็รีไปอย่างเงี้ยนะ เรื่อยๆเอาเรื่อยๆเลย ปึ๊บ อ่าได้แล้วกล่องหนึ่ง ปึ๊บ หนึ่งทีแล้วเว้ย เออ ชีวิต ทีนะ เดี๋ยววันหนึ่งมันก็จะ reset ใหม่ตรงตรงค่าเงินนะครับ ไม่ได้ โอเค พอเรารู้สึกว่าพอแล้ว รู้สึกว่าแบบเปลืองตังค์แล้ว เราก็หยุดทำนะครับ แล้วเราก็เอากล่องไปวางเนี่ย ผมทำอยู่แค่นี้ นะ แล้วก็สุ่มเปิดนะ เซน เซนโกมนี่มีเยอะมากแล้ว แต่เซน เซนเคสอยู่ไหนวะ นี่ไง มีหกอันแล้ว โอเค วางไป ปึ๊บ โอ้ยโหมันใหญ่จริงนะเนี่ยสำหรับปลาหมึกนี้นะครับ ปึ๊บ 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 โอเค นี่ครับ อ่า นี่นะฮะ เราก็รอเดียวนะครับ รอเลย ชึบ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  เนี่ย ผมทำอะไร ผมก็ไม่ได้ทำอะไรนะ game นี้ เพราะผมเล่นเสร็จใช่ไหม ผมก็ออกแค่นั้นแหละครับ มีวันนั้นผมติดมากเลยแบบ คือแบบ ผมติดมากจริงนะ แล้วผมแบบท้อเลย ผมแบบว่าผมติดทำผลใหญ่อีกผลนึงที่ผมเอาไปแจกคนดู แต่ผมคิดได้แล้ว เออ ไม่ทำมันดีกว่านะ เพราะมันแบบ มันทำให้ผมแบบรู้สึกติดยึดติดกับ game นี้มากเลยนะ ผมก็เลยแบบเออหาวิธีปล่อยวางไว้ก็ปล่อยได้แล้วครับ ก็ แต่ยังมียึดติดอยู่บ้างนะ พอนึกถึงมันก็ยังรู้สึกแบบอึดอัดอยู่บ้างนะ แต่ก็ตอนนี้ก็ดีขึ้นแล้วนะครับ ก็ไม่ได้เป็นอะไรเท่าไหร่แล้วนะ โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ผมขอจบเพียงนี้ชอบกดไลค์ชอบมากกดตามในคลิปนี้ส่วนมากมาบ่นมากกว่านะ ก็คือมาบ่นแหละคลิปนี้นะ ขอระบายหน่อยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะทุกคน ไว้เจอใหม่ part หน้าครับ บ๊ายบายครับทุกคน จุ๊บๆจ้า